ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่เคยคิดว่าศูนย์บวรเนี่ย จะอนุเคราะห์ได้มากขนาดนี้เป็นศูนย์ที่ดูแลประชาชนในยามที่ท่านได้รับทุกข์ดูแลทุกอย่างท่านขาดอะไรบอกทางศูนย์ศูนย์จะอนุเคราะห์ให้ทุกอย่างยืนยัน 100% เลยว่าสิ่งที่ผมขอทางศูนย์ไป เนื่องจากเราไม่สามารถจะมีกำลังซื้อได้เนี่ยทางศูนย์ก็ให้เราทั้งหมดครับ
ก็มีก็เดือดร้อนกันหมดอะตอนที่น้ำท่วมเพราะระบบต่างๆมันโดนตัดขาดมันโดนน็อกหมดไงเพราะฉะนั้นอะไรที่เราช่วยได้ก็ช่วยผมขอบคุณคือคนที่ประมูลพระในเว็บนะครับที่บริจาคพระมาแล้วคนที่ช่วยเรื่องเงินมาและช่วยเรื่องข้าวของมาเนี่ยอันเนี้ยเป็นประโยชน์มากเรียกว่าเป็นการทำบุญที่ได้บุญจริงๆนะครับได้บุญอย่างที่เรียกว่าไม่เจาะจงว่าใครแต่ผู้รับเนี่ยนะผมก็เอามาให้เขาเต็มที่